พี่คะถั่วลิสงต้มไหมคะช่วยหนูหน่อยนะคะ
เป็นเวลากว่า 2 ปีแล้วที่น้องอิงอิงเลือกมาเป็นแม่ค้าหลังเลิกเรียนทุกวัน ด้วยหวังแบ่งเบาภาระย่าให้มากที่สุด
หนูอยากขายหนูอยากเรียน
ทำไมเกิดอะไรขึ้นลูก
ย่าบอกว่าย่าไม่มีตังค์จะให้หนูเรียน
การเป็นแม่ค้าของน้องอิงอิงถูกบ่มเพาะมาตั้งแต่เมื่อครั้งเธอยังเล็ก ภาพการขายข้าวโพดย่างของพ่อและย่า คือประสบการณ์นอกห้องเรียนที่อิงอิงได้เรียนรู้และนำมาสู่การปฏิบัติ สร้างเสริมเป็นทักษะชีวิตที่แตกต่างจากเพื่อนที่อยู่ในวัยเดียวกัน
หนูช่วยย่าย่างข้าวโพด
ย่างข้าวโพดช่วยขายของนี่ใช่ไหมครับ แล้วเราคิดเงินเป็นเหรอตอนนั้น8 ขวบ
เป็น
เป็นเหรอ
ถ้าบางอันหนูคิดไม่ได้ป้าร้านข้างๆเขาก็จะช่วย
ด้วยต้นทุนชีวิตที่ต่ำ น้องอิงอิงจึงต้องใช้ความพยายามมากเป็นพิเศษ เพื่อแลกกับเงินมาใช้จ่ายและเป็นทุนการศึกษา โดยมีเป้าหมายที่สำคัญคือความเป็นอยู่ของครอบครัวที่ดีขึ้น
แล้วเวลาไปขายเนี่ยเราบอกลูกค้าว่าไงลูก
พี่คะถั่วลิสงต้มไหมคะช่วยหนูหน่อยนะคะ
อืมเราก็พูดอย่างนี้เลย แล้วมีไหมบางคนเห็นหนูแล้วเหมาหมดเลยอะไรเงี้ย
มากสุดก็12ถุงต่อโต๊ะ
ขายของแล้วแบบเขาไม่อุดหนุนแล้วเขาแบบ มีปฏิกิริยาที่ไม่ดีกับเราเคยเจอไหมลูก
เคยเขาบอกว่าไม่ซื้อแล้วเขาก็ตะคอกใส่
เหรอแล้วหนูเป็นยังไงบ้างตอนนั้นน่ะ เสียใจไหมลูก
ไม่
ตกใจไหม แล้วหนูคิดยังไงตอนนั้นน่ะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะหนูก็ไปรบกวนเขา
แล้วตอนนั้นคิดจะเลิกขายเลยไหม ทำไมอะลูก
หนูอยากขายของ
แล้วเวลาไปขายของนี่มันขายดีทุกวันไหมลูก เหรอ
ไม่
แล้วเวลาขายไม่ดีมันเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังคำว่าขายไม่ดีนี่มันได้เงินกี่บาท
ทุนยังไม่ได้
ทุนยังไม่ได้แล้วหนูทำไงอ่ะ
ก็ต้องกลับบ้าน
โอ้แล้วของเหลือทำไงอะลูก
ถ้าถั่วก็เก็บไว้ได้แต่ถ้าเป็นผลไม้ก็ต้องทิ้งเลย
ด้วยเพราะไม่ต้องการให้คุณย่าและคุณพ่อที่สุขภาพไม่แข็งแรงต้องต่อสู้กับความเหนื่อยยากกันเพียงสองคน น้องอิงอิงจึงเต็มใจอาสาช่วยเหลืองานและทำทุกอย่างเพื่อให้ย่าและพ่อเหนื่อยน้อยที่สุด
ตอนนี้สุขภาพของคุณย่าเป็นยังไงบ้างลูกเท่าที่หนูรู้เนี่ยทุกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ย่าไม่ค่อยบอกหนูย่าไม่อยากให้หนูรู้
หรอแล้วเขาเคยแสดงอาการยังไงไปให้เราเห็นไหม
เขาบ่นปวดหลัง
แล้วคุณพ่อบ้างอะลูกคุณพ่อเป็นยังไงบ้าง
อาการเดียวกับคุณย่าเหรอ
หรอ เวลาเป็นห่วงนี่บอกเขาว่าไงลูก
หนูก็บอกย่าว่า ขอให้หายไวๆนะ
ตอนนี้น้องอิงอิงเรียนอยู่ชั้นป.4 ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี แม้ทุกๆวันหลังเลิกเรียนน้องจะต้องทำงานช่วยย่า แต่นั่นกลับไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้น้องบกพร่องต่อหน้าที่และละทิ้งการเรียนแต่อย่างใด
การเรียนหนูเป็นไงบ้างผลการเรียนเป็นยังไงเอ่ย
3.95
3.95ชอบเรียนวิชาอะไรครับ
คณิตศาสตร์
แม้ชะตาชีวิตจะกำหนดให้น้องอิงอิงต้องห่างจากอ้อมกอดของแม่ตั้งแต่วัยที่ยังไม่ประสา และเติบโตมาภายใต้ความขัดสนจนแทบหมดหนทางที่จะไปต่อ แต่ดวงใจน้อยๆของน้องอิงยังอบอุ่นได้ด้วยอ้อมกอดแห่งรักของย่าที่มาทดแทน
หนูรักย่ามากแค่ไหนครับ
รักมากๆ
วันหนึ่งถ้าเกิดหนูโตขึ้นนะครับ ทำงานได้หนูคิดว่าจะดูแลย่าหรือว่าจะทดแทนคุณบุญคุณย่ายังไงลูก
จะเลี้ยงย่า เหมือนที่ย่าเลี้ยงหนู
ในวันที่ต้องประสบกับปัญหาทั้งด้านสุขภาพที่เสื่อมถอยและไร้ที่ทำกินทำให้ครอบครัวต้องขาดแคลนรายได้ ไม่มีแม้กระทั่งเงินที่จะส่งเสียให้หลานได้เรียนต่อ เปรียบเหมือนกับมรสุมที่กระหน่ำเข้ามาซ้ำเติมชีวิตทำให้ย่าและพ่อแทบหมดแรงและล้มลง แต่พวกเขายังเดินต่อไปได้ด้วยหนูน้อยวัย10 ขวบอย่างน้องอิงอิง ที่ขันอาสาลุกขึ้นมาสู้ด้วยการเป็นแม่ค้าจำเป็น อาศัยใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนมาช่วยทำงานหารายได้ พร้อมลำบากทุ่มเทแรงกายและเป็นแรงใจให้กับย่าและพ่อได้มีแรงฮึดสู้ต่อไป
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา